ถูกครับ
อันเนี้ยคือคุณโอนเข้าไปที่ไหน
โอนเข้าไปคนที่ผมยืมมาแล้วผมก็เขาโอนให้ผมผมก็โอนคืนเขาครับยืมใครก็โอนคืนคนนั้นนะครับ
ไม่อันนี้คือหมายถึงว่าตัวเป็นวัดพระบาทน้ำพุป่ะครับ
ไม่ครับเป็นส่วนบุคคลครับ
เป็นส่วนบุคคลหมายความว่า
เป็นชื่อคนที่โอนให้ผมครับก็น่าจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้หญิง
ตรงนี้ก็ ให้ตำรวจไหมครับพี่หนุ่มถ้าตำรวจจะถาม
แล้วพี่ตั้งให้พี่ถามแล้วกันครับ ผู้หญิงผู้ชาย
ที่พี่สมปองโอนให้เนี่ยก็คือคนใกล้ตัวของอดีตท่านเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นผู้ชายครับพอดีท่านผมก็ตอบเลยเป็นเจ้าหน้าที่ผมตอบเลยครับ
โอเค ครับผมพอจะอนุมานได้ครับ
ครับ ครับครับ
ผมพอจะอนุมานได้โอเค
อ๋อ
พี่หนุ่มไม่เหมือนเดิมพี่หนุ่มเปลี่ยนไปผมเลยไม่ตอบผมตอบตำรวจ
ผมก็ต้องถามเพื่อความเป็นกลางคุณก็ต้องเข้าใจนะ
เพราะว่าผมผิดหวังแพรรี่ว่ามั่นใจผมแค่ 70% ซึ่งตอนแพรรี่ผมมั่นใจ 100%